เอา สวัสดีพี่น้องป้องปายบ้านซ้ายบ้านซ้าย ทุกแก่ เอา พาไปกินก๋วยเตี๋ยวฝรั่งตอนเที่ยงๆ บ้านเนินโพธิ์ดิน แยกบ้านโนนโพธิ์ดิน บ้านพลับ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรเฮานี่ละ ออกมาจากบ้านผือว่างั้นสิกลับบ้านแล้ว เขามาเติมน้ำมันเชื้อเพลิง กลับมาส่งเอกสาร เอา นี่ละ ทางนี้ก็ไปข้าวสาร ไปจำปาบง เลี้ยวเลี่ยงเมืองสุวรรณคูหา ออกบ้านผือเส้นทางพุ้นก็พ้อแล้วนี่ เห็นบ่ รถเต็ม ก๋วยเตี๋ยวฝรั่ง เอาคนนั่ง โอ้ย บ่มีหม่องนั่งก็ยืนเอาตัวพุ้น <laughs> นี่ เอา เดี๋ยวข้าคือมันได้ตกท่อแล้ว เอา เดี๋ยวสิพาเขาไปกินเด้อบัดนี้เด้อ เอาเบิ่งเอาเท่านี้ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวฝรั่งบ้านผือเด้อ โอ้ แซ่บเป็นแซ่บ อันนี้ธรรมดาเด้นี่ พูดอะ เนี่ยมาส่งเด้อ กินเด้อพี่น้องเอ้ย ได้กิน สองคนนี่แหละ คนสิติดลิขสิทธิ์เพิ่น ใส่จะปรุงหลายๆ ใส่ผงชูรส มันก๋วยเตี๋ยวฝรั่ง ก๋วยเตี๋ยวอิหยังก่อน ฝรั่งขูดิ ใส่น้ำตาลบ่ เจ้ากินของหวานบ่ เป็นไง แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเลย เดี๋ยวก็มาปีนะ รสหวานน้ำ กินเขียวเลยบ่ นี่เว้ย เอาลงมาแล้ว เดี๋ยวกำลัง โอเค very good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 ขี้มูกเกิด